กศน.ตำบลนาจำปา ขอนำเสนอ กศน. ห้า ดี พรีเมียมพลัส ภายใต้การนำของนางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลนาจำปา มีจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หนึ่ง สภาพทั่วไปของสถานศึกษากศน.ตำบลนาจำปา เป็นที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนาจำปา เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลนาจำปา ได้อนุมัติให้อาคารและสถานที่หลังเดิม เป็นที่ทำการของกศน.ตำบลนาจำปาจนถึงปัจจุบัน อัตรากำลังในปัจจุบันประกอบด้วย ข้าราชการ สาม คน ครูอาสา หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล สอง คน และครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น เจ็ด คน มีพื้นที่รับผิดชอบให้บริการ เก้า หมู่บ้าน โดยกศน.ตำบลนาจำปาจัดการเรียนการสอนตามยุทธศาสตร์ของสำนักงานกศน.มีครูกศน.ตำบลและครูสรช.เป็นผู้จัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ตามที่รับมอบหมาย มีลิงก์เว็บไซต์และแฟนเพจกศน.ตำบล มีข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา และอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ครบถ้วน มีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลนาจำปา มีการจัดทำแผนปฏิบัติที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลนาจำปา มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งจัดบริการการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ด้อยโอกาส ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาในระบบโรงเรียน เพื่อเพิ่มระดับการศึกษาเฉลี่ยของประชาชนในเขตตำบลนาจำปา ให้สูงขึ้นทั้งสามระดับ คือ ระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย รวม สี่ร้อยสี่สิบสอง คน ในสองภาคเรียน ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็น หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานเกินเป้าหมาย คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก หลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็น หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลนาจำปาได้มีการจัดกิจกรรมและส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการให้บริการสื่อต่างๆ เช่น หนังสือเรียน หนังสือพิมพ์ นิตยสาร นวนิยาย คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จในการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน คือบ้านของนางทองดีพานสำเร็จ บ้านโนนหนามแท่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลนาจำปา ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการอ่าน ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลนาจำปาได้มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ตามที่รับมอบหมาย หนึ่งจุดสอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูกศน.ตำบลนาจำปา มีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเอง และมีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบในการบริการแก่กลุ่มผู้เรียน ด้วยความตั้งใจโดยไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของงาน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการฝึกและพัฒนาตนเอง ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน และการร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับประชาชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสาม ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ครูกศน.ตำบลนาจำปาได้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล แผนการเรียนรู้รายบุคคล แผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ มีการบันทึกหลังการสอน ครูได้มีการจัดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าอบรมโครงการต่างๆ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลนาจำปา ตั้งอยู่บ้านงิ้วงาม หมู่ที่ หก ห่างจากตัวอำเภอ สาม กิโลเมตร ห่างจากศูนย์กศน.อำเภอดอนจาน แปด กิโลเมตร การเดินทางไปมาสะดวกรวดเร็ว สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง เป็นสัดส่วนและปลอดภัย สภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสสะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัยและสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนตำบลนาจำปา ผู้ใช้บริการด้านการอ่าน ด้านการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าใช้ได้ง่ายและสะดวก มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ตามบริบทของพื้นที่ในชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์และออฟไลน์ที่เพียงพอต่อผู้ใช้บริการ เป็นจุดเช็คอินและถ่ายทอดองค์ความรู้ศึกษาดูงานด้านต่างๆ เช่น ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีภาคีเครือข่ายเข้ามาใช้บริการสถานที่อย่างสม่ำเสมอ เช่น เป็นที่ประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลนาจำปาจัดการเรียนการสอนที่เป็นเชิงประจักษ์ การศึกษาต่อเนื่องที่เป็น Best Practice คือศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนด้านการทำไข่เค็มสมุนไพร การศึกษาตามอัธยาศัย การลงพื้นที่ชุมชนรักการอ่านที่โดดเด่น มีระบบออนไลน์ช่วยเหลือผู้เรียน เช่น โอ โอ ซี ซี คิว อาร์ Code Facebook Fanpage ไลน์ YouTube Live Worksheet และระบบ แอล เอ็ม เอส มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลนาจำปามีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ร่วมนิเทศประเมินในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลนาจำปามีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประสานงานกับภาคีเครือข่าย มีการทดลองพัฒนาโดยใช้โซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างนวัตกรรมในการเรียนรู้ เกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ On Hand On Demand แอล เอ็ม เอส และ Google Classroom และการค้าออนไลน์โดยใช้ ไลน์ Facebook Fanpage เพื่อพัฒนาและเป็นช่องทางในการขยายอาชีพอย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลนาจำปา ขอจบการนำเสนอ กศน. ห้า ดี พรีเมียมพลัส ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ